สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอาวุธนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดชุดแฟชั่นต่างๆได้หมดนะครับ หน้ากากชุดชุดแฟชั่นอะไรพวกนี้สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้หมดนะครับ อันที่เรามองเห็นด้วยในตัวละครเราเนี่ยครับ ทั้งตัวสามารถเปลี่ยนได้หมด อ่า โอเค มันมีข้อดียังไงคือสมมุติเรามีมีชุดที่มันไม่สวย อย่างเช่นผมใส่เสื้อเสื้อเบสเก้าสิบอันเนี้ยชุดสีแดงเนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่ชอบเลย ผมอยากจะเปลี่ยนเป็นชุดอื่นนะครับ แต่ว่ายังใช้ยังใช้เซตเนี้ย แต่ว่ารูปร่างมันไม่สวย อยากเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นทำยังไง ก็คือเอาเอาอาวุธเอาชุดอันอื่นนะครับ มาทับใส่ที่ดาบเหมือนกันนะครับ ที่ดาบที่อาวุธก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมเตรียมมา มีหมวกเสื้อแล้วก็เสื้อสองชุด อ่า เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันได้ไหม จะมีแบบเพศเดียวกันกับต่างเพศนะครับ ว่ามาลองให้ดูว่ามันสามารถได้ไหมนะโอเคมามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นมาที่หน้าเมืองนะครับ หน้าเมืองแฟริส ก่อนออกจากเมืองครับ ตรงนี้กด เอ็ม ดู นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงทางซ้ายแมปวงกลมนะครับ อยู่ อยู่ขอบวงกลมฝั่งนอกเลยนะครับ อืม จากนั้นคุยกับ เอ็น พี ซี ชื่อว่าอะไรเนี่ย Make up Assist นะ Make Make up Artist นะครับ คุยเลย เลือกข้อสามนะครับ ปรับขึ้นมาแบบนี้สามช่อง ช่องแรกคืออาวุธที่เราจะใส่ชุดที่เราจะใส่นะครับ ใส่ไปที่ช่องแรก อย่างนี้ผมผมอยากจะใช้เซตเบสเก้าสิบ เสื้อเบสเก้าสิบตัวนี้นะครับ ซึ่งผมเจาะไว้สองรู แต่ผมไม่ชอบรูปร่างมัน ผมจะเปลี่ยนไปเป็นชุดนี้ครับ เบสเก้าสิบห้านะครับ สีฟ้าฟ้าอ่ะผมก็มาใส่ที่ช่องสองนะ พอเสร็จแล้วนะครับ ช่องที่สามคือผลลัพธ์ ตรงนี้เขาจะบอกว่ารูปร่างที่ออกมาจะเป็นรูปร่างของอันไหน ก็คือรูปร่างอันที่สองนะ เอาไว้ที่ช่องนี้ จากนั้นกดตกลง อันนี้ในกรณีที่เพศเดียวกันนะครับ ชายกับชายนะครับ เสื้อเบสชายกับเสื้อเบสชายเก้าสิบห้านะครับ กดตกลง กดตกลง ชิงเรียบร้อย จากนั้นชุดเบสที่ได้มามันจะมีสีแดงๆขึ้นว่าไอเทมนี้มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อปรากฏรูปลักษณ์อย่างอื่นนะครับ ตามชื่อที่เราใส่เข้าไป เห็นไหมอ่า น่าจะเห็นเนาะ จากนั้นกดใส่เลย ปรับ นี่ครับไม่ใช่ชุดเบสสีแดงแล้วนะครับ เป็นเบสสีน้ำเงิน อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกรณีที่สองกันนะครับ มีหมวกนะครับ หมวกเลเวลห้า อ่า ใส่ให้ดูนะครับ หมวกนี้ อันนี้นะครับ เป็นเพศชาย แล้วก็ผมมีหมวก ranger เพศหญิง สามารถที่จะมารวมกันได้ไหม อ่ะ ลองดูครับ เปลี่ยนแปลง หมวก หญิง ปรับ นี่ครับ เพศของไอเทมไม่ตรงตามกันนะครับ ก็คือต่างเพศจะรวมกันไม่ได้ อ่า โอเคนะครับ เคลียร์ ปิด ปิด โอเค มาอีกกรณีหนึ่ง เพศเดียวกันนะครับ แต่เป็นต่างอาชีพได้ไหม ลองดูนะครับ ผมมีเซตเมอร์ เสื้อนะครับ เสื้อเวลหนึ่งนะครับ พวกตัวผู้ชาย แล้วก็มีเสื้อเรนเจอร์ เพศชายนะครับ เป็นต่างอาชีพ จะได้ไหม test เลย ปรับ อ่า มันขึ้น มันใส่ได้แฮะ แปลว่าน่าจะต้องได้นะครับ ลองดูเลยแล้วกันเนาะ yes พิชิง ใส่ดูครับ นี่ ได้จริงๆครับ ขอให้เป็นเพศเดียวกันนะครับ ต่างอาชีพได้หมด แต่ว่าถ้าเกิดเป็นต่างเพศไม่ได้นะครับ โอเค เหมือนกันนะครับ ในกรณีเดียวกัน ถ้าเกิดทำแฟชั่นก็เหมือนกันนะครับ ต้องเป็นเพศเดียวกันนะครับ ถึงจะรวมกันได้ หวังว่าคงจะเคลียร์นะครับ ส่วนอาวุธ อาวุธได้หมดนะครับ อาวุธไม่ว่า เฮ้ย อาวุธต้องเป็นประเภทเดียวกันหรือเปล่า อย่างเช่นดาบก็เอาดาบมา มานะครับ ไม่ใช่มีดาบไปใส่ธนูไม่น่าจะได้นะครับ อันนั้นมัน มันไม่ make sense เนาะ โอเคนะครับ หวัง หวังว่าคงจะ อืม มันไม่มีตัวอย่างไง เดี๋ยวผมขอวิ่งไปในเมืองแป๊บหนึ่ง ต้องลองดูอาวุธนะครับ ต้องลองด้วย ให้มันเคลียร์ๆครับ ซื้อ อ่ะ เดี๋ยวผมซื้อขวานนะครับ อันนึง แล้วก็หมัดอันนึง ก็ธนูอันนึง ครับ แล้วก็ขวาน มีขวานอยู่ มีขวานเวลห้าเนาะ จะมาเอาขวานเวลสิบห้า อันนึง ปรับ ปรับ ไป เริ่มจากต่าง ต่างอาวุธก่อนนะ แต่ผมใส่ขวานให้ดู อืม มาที่เดิมครับ ที่เดิม นี่ ผมใส่ขวานเวลห้านะครับ แบบนี้ มาลองเปลี่ยนดูกันนะครับ เริ่มจากเอาขวานเวลห้าใส่เข้าไป แล้วผมจะเปลี่ยนเป็นหมัดได้ไหม ปรับไม่ได้นะครับ คือมันไม่ ไม่ตรงตามเงื่อนไข ใส่ธนู ไม่ได้นะครับ ใส่ขวาน อืม ได้นะครับ ก็คือให้เป็นประเภทเดียวกัน สรุปคืออาวุธต้องเป็นประเภทเดียวกันนะครับ ถึงจะเปลี่ยนรูปร่างได้ กดเลย ชิง อืม นี่ครับ เป็นขวานเวลสิบห้าไปแล้วนะครับ แต่ว่าใส่ขวานเวลห้าอยู่ ฮ่าฮ่า เนาะ เคลียร์ เคลียร์นะครับ สำหรับเรื่องการทับอาวุธ อย่าทับผิดล่ะ <laughs> มีบางคนยังทับผิดอยู่นะครับ ก็คือให้ดูนะครับ ช่องที่สาม ช่องผลลัพธ์ อาวุธที่ออกมาจะเป็นช่องที่สามนะครับ รูปร่าง อ่าโอเคครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ จบลงไปแล้วนะครับ เรื่องการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง รูปลักษณ์อาวุธชุดต่างๆนะครับ แฟชั่นก็ทำได้นะ อย่างที่บอก ก็มาลองเปลี่ยนกันดู อย่าเผลอเปลี่ยนผิดล่ะ เพราะว่ามันมีรูปบอกอยู่แล้วเนาะ ไม่น่าจะมีใครทำผิดนะครับ ลองดูนะครับว่าว่ามันทำยังไงยังไง ไม่ยากเลย ลองดูนะครับ ก็ใครมีคำถามสงสัยอะไรยังไงนะครับ หรือคอมเมนต์ติชมแนะนำต่างๆ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ บอกกันได้เลยนะครับ ในในใต้คลิป ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ คลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปครับ ไปก่อนละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ